ว่าเดี๋ยว
ไม่ว่างว่าติ
อืม บ่อยากเป็นที่สองน่ะอยากเป็นที่หนึ่งจั่งซี้นะเออ
อยากเป็นที่หนึ่งเนาะ
อืม
<chuckles> พอดีเลยว่าติค่ะ บ่มีคนดอกป้าเงียบ
ย้านแต่เขาเจ้าบ่มานั่นล่ะ
ป้าตั้งแต่บ่แม่นตลาดนัดก็ยังเงียบ
อืมนั่นล่ะ
ป้าตลาดเงียบเงียบ
เจ้าเปิดซุมื้ออยู่บ่มาแต่มื้อวานแม่นบ่
บัดนี้ เปิดเปิดซุมื้อมื้อวานนี้หยุดซื่อซื่อป้าเพราะว่า
อืม ข้อยบ่ได้เข้าตลาดหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว
จ้า อืม
พัดลงดำนา
<chuckles> คือสมัยแต่กี้เนาะ
เออคือคือสมัยแต่กี้เดะไปนานะคือคืออือ
คันว่าลงดำนาคือสมัยแต่กะ อั่นแขวนอู่อยู่เถียงนา
ติอย่างเดียวคืออั่น อืมเถียงหนุ่ยเถียงนาล่ะ
น่ะ อา
ติอย่างเดียวแต่สิว่าแบบแต่กี้สมัยแต่พ่อแต่แม่นี่เราสิกินข้าวสวยเพิ่นให้ลงไปสอนเดะ
แม่น
งานใดเพิ่นสิไถดำแม่นบ่
เออ สอนแมงระงำ
จั่งเออเราไปสอนแม่งำสอนหัวขี้นาขึ้นมาแกงใส่บักบวบเนาะ
โอ๊ย บ่ได้ซื้อดอก สมัยแต่กี้มันบ่ได้ซื้อเดะ
อืมบ่ได้ซื้อเดะอืม
บัดซุมื้อนี้ โอ๊ยสะว่าสิไปนาได้จักแม่น
ซุมื้อนี้ แม่นเว้ย
ซนหยังไปแหน่
อืมจักว่าอิหยังไปแหน่อีหลีนั่นล่ะหลานก็ติดหมอนน้อยกับผ้าขนหนู
อั่น อั่นย้านแต่แนวบ่แซ่บบ่อิ่ม
อืม
เออ ข้าวต้มขนมขนไป
หอบไปหอบไปว่าซั้น
เป็นร้อยสองร้อยพู้นล่ะเนาะ
อืมบ่แล้วขนมยังอยู่นายังเอเหล่อยู่นมแพ็กหนึ่งเอาเดี๋ยวเข้ามาซื่อมื้อนั้น
นาไกลบ้านบ่ล่ะป้า
ก็ใกล้อยู่เดะแต่ว่าพูดถึงว่ามันหั้น
อ๋อ
อันอันบ้านอยู่อยู่ตีนบ้านทางนี้แม่นบ่นาบัดอยู่ตีนบ้านทางพู้นจั่งซี้นะ
อ๋อ โอ้
เออมันก็อยู่คนละมุมนะ
คนละโซน
เออมันคนละโซน
มันหั้นอยู่ติดบ้านอยู่แต่ว่าหั้นฝั่งพู้น
มันอยู่ติดบ้านเออแม่นมันคนละฝั่ง
เราบัดอยู่ฝั่งพี้
เออ
<chuckles> จักไร่ดำเอา
เจ็ดไร่นาเจ็ดไร่เดะบ่หลายเดะ
จ้างคนติจั่งว่าจั่งซั้น
อั่นบ่ทันได้จ้างคนดอกอั่น
โอ้ เว้านี่ทันได้แล้วว่าซั่นเถาะอืม
กล้าพ่อใหญ่อั่น เออบ่เดะกล้าพ่อใหญ่อยู่ข้างข้างเลาว่าเลาเหลือเลาเลยบอกให้ไปหลกเอาข้าวเจ้า
อืม
บัดนี้เลยว่าเข้าพรรษาแล้วจั่งค่อยสิลงมือซั้นเดะอือ
แม่น จั่งค่อยเฮ็ด
บัดนี้กล้าเข้าให้น่ะมันบ่พอเลยไปหลกเจ้าของตื่มจั่งซี้นะ
อ๋อ เออ
นั่นล่ะมันก็เลยเป็นหลายมื้อ
จ้า
มันเป็นสี่มื้อพู้นล่ะมั้งแต่ข้อยไปเล่นน้ำอยู่นา
<chuckles>
ไปซุมื้อฝนตกรำซุมื้อเดะตกจั่งซี้ล่ะ
เออ รินน้อยอยู่นี่ล่ะ
เออไปมื้อแรกทั้งเทิงลมเทิงฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมเอ้ยย้านบักคักไปมื้อแรกต่อจากนั้นมาก็รินจั่งซี้ล่ะแผ่วแผ่วจั่งซี้ล่ะ
แม่น พ่อใหญ่โย้งติดำ
พ่อใหญ่โย้งกับลุงอีกผู้หนึ่งลุงใหญ่ลุงใหญ่เพิ่นขึ้นมาอยู่บ้านปีนี้ล่ะแต่กี้เพิ่นก็อยู่แต่
อืม จ้า
อั่นปากน้ำล่ะเออเลา
เลยมาเฮ็ดช่วยกัน
บัดนี้เลาเลยขึ้นมาอยู่บ้านเลยได้ไปเฮ็ดช่วยกัน
อืม
ดำสองคนกับลุงนั่นล่ะ
<chuckles>
เมียเลาก็ขายของเมียคนไทยเลา
ขายอยู่ไส อยู่บ้านเราบ่
ขายอยู่เรือนเอออยู่เรือนเลาอาหารตามสั่งก็
อืม
พอเฮ็ดเล่นไปส่ำนั้นล่ะเลาก็ไปเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะคนไทยคนราชบุรี
ไปโลด อืม คนไทย
อืม
คนราชบุรีติ
เออคนราชบุรี เลาก็เทิงบ่แข็งแรงนำ ย่างก็อาจุอาจาเนาะ คนผู้ใหญ่เนาะ อือ แข้งขาบ่ดีนะเอออือ
คนผู้ใหญ่คนอ้วนติ อือ จุอาจะ
อืม
ดำนาเป็นอยู่ตั่ว
บ่แหล้ว เฮ็ดหยังเป็นอยู่ บ่เฮ็ดเป็นนี่
ติ
เลาอยู่แต่บ้านเลาขายแต่ของขายอาหารตามสั่งอยู่เรือนล่ะอือ
บัดอืม ติแต่ว่าผู้ผัวนี่
ผัวเลาเออผัว
โอ้ ผู้ผัวคนบ้านเรา
เออ ผัวก็อ้ายข้อยนั่นล่ะ
อ๋อ
เลาเป็นอ้าย
อืม ๆ ๆ ผัวเฮ็ดเป็นอยู่แหล้วว่าติ
อืม เฮ็ดเป็นอยู่ เลาบ่ได้เฮ็ดหลายปีเลามันอยู่ดอก
จ้า
แล้วเลาก็ค่อยเฮ็ดไปพู้นแหล้ว ค่อยจั่งใด ผู้เพิ่นแล้วหมดแล้วเนาะ
<chuckles>
เพิ่นหว่านนะ
ดำนาซิ่งเนาะ <chuckles> เออ
อือ เพิ่นหว่านนะ
ดำนาซิ่งเนาะ
เพิ่นหว่าน
ดำนาซิ่งเนาะป้าสมัยนี้
เออ แต่ว่าก็บ่เป็นตาขี้คร้านดอก คันบรรยากาศแบบนี้เนาะ
แม
คัน่แดดจ้าจ้าแม่น
น